โพชฌงค์เจ็ดคือธรรมะอันเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ครับประกอบเจ็ดประการคือสติ
เห็นไหม
ธรรมวิจยะวิริยะปิติ ปัสสัทธิสมาธิและอุเบกขาครับ
นี่ไง
ก็ในแต่ละอันก็ไปดูกันเองแล้วกันครับเจ็ดอย่างนี้มีความหมาย
นี่ครับและนี่ก็คือพระธุตังคเจดีย์ครับ พระธุตังคเจดีย์อยู่ในวัดอะไรนะครับเฮียกึง
วัดอโศการามฮะ
วัดอโศการาม
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์หลักของวัดอโศการามเลยแหละ
ใช่
แล้วก็มี เอ่ออะไรนะ
พระเจ้าอโศกมหาราช
ใช่ ซึ่งดูเป็นพี่โป้งบอกว่าเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวเราแวะไปดูสักนิดหนึ่งไหมครับ
ได้ครับ พอเห็นลุคนี้แล้วผมไม่ค่อยเลื่อมเลยอะ
เฮ้ย
<laughs> มันต้องเป็นลุคแบบเดียวกับพระเจ้าตากสิครับคุณ
ใช่เหรอ คุณลอง search ดูหรือเปล่าว่าพระเจ้าอโศกนี่มันเป็นแบบว่า
เฮ้ยท่านเป็นนักกล้ามเหรอ
ท่าน มาจากไม่มาจากไหนหรือเปล่า
โรมัน
อ้าวอาจจะเป็นคนแขกเป็นอะไรหรือเปล่า
เออเออเว้ยเออเว้ยเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดู
ก็ คุณไม่คือผมต้นอโศกต้นอะไรเงี้ยเวลาผมนึกถึงแล้ว คำนี้ผมจะนึกถึงความเป็นเชื้อชาติทางอินเดียทางอะไรนี้นะ
เหรอ
เออ
เออ แต่เมื่อกี้ออกแนวกรีกโรมันเลยนะ
เพราะว่าคุณ คุณคุณต้องอย่าลืมว่าจริงๆพุทธศาสนาก็มีความเกี่ยวข้องกับ อินเดียกับแขกอยู่พอสมควรนะ
ใช่ใช่เป็นรากเลยดีกว่า
นั่นแหละ นี่แหละครับนี่คือพระธุตังคเจดีย์ครับ
ครับผม
แห่งวัดอโศการามก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูพระเจ้าอโศกมหาราชสักนิดหนึ่งไหม
ได้ครับ
โอเคครับ งดงามครับ นี่คือบริเวณวัดอโศการามครับ พระเจดีย์ ก็หันหน้าไปทางโบสถ์ โบสถ์ใหญ่มากครับ แล้วก็ด้านขวาของพระเจดีย์ครับ ก็มี รูปเคารพครับของพระเจ้าอโศกมหาราชครับ นี่นะครับรูปปั้นของ พระเจ้าอโศกมหาราชครับ นี่นะครับดูน่าเกรงขามมาก